สวัสดีค่ะ วันนี้เราค่ะเราก็จะมาแกะอัลบั้ม R Rose กันนะคะ
โอ้ บับเบิ้ลคือหนามากจริง
นี่ นี่ร้านนี้ร้านนี้
คือ ทุกคนดูคือ คือหอมมาหนามากอะจริง อันนี้วางข้างหลังกัน เอ๊ะ น่าจะอย่างนี้ละมั้ง เอ๊ะ หรือเราจะ ต้องแกะข้างๆหรือเปล่าอ๋อนี่นี่นี่ แบบนี้ อ่า ออกแล้ว
นี่จริง
คือบับเบิ้ลแบบสิบแปดตลบ คือหนามากจริงๆ
นี่นะคะด้านในก็จะมีตัวอัลบั้มที่ห่อมาอย่างดี แล้วก็ มี ของแถมที่ร้านแถมให้ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นลูกอมที่ร้านแถมมาให้ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ที่ร้านก็แถมมาให้อีกเหมือนกัน น่ารักมาก ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของแถมเคเท้านะคะ
เรามาดูของแถมกันนะคะว่าพี่เมย์แถมอะไรมาให้เราบ้าง ไม่ไม่กล้าแกะเลยอะจริง โอ้ เฮ้ยดูรูปนะคะ
เนื้อกระดาษคือแบบดีมาก ไม่ใช่แบบว่าธรรมดาเลยอะแบบสีสด
ดู นี่น่ารักมาก เนี่ย คือแบบ เนี่ย ก็มีรูป น้องโรเซ่นะคะ แล้วก็มีอันนี้ น่าจะเป็นสติกเกอร์นะ โป๊ะ อุ๊ เฮ้ย คือน่ารักมากอะไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรนอกจากคำว่า น่ารักจริงๆ อันนี้เป็นลูกอม อุ้ย เออน่ารัก ชอบรูปนี้มากนี่ ข้างหลังก็แบบดูดีอะเป็นแบบ ดูเหมือนสีทอง กับสีดำ ให้อารมณ์นั้น
ในส่วนนี้เราก็มาดูรายละเอียดของอัลบั้มกันนะคะ
มี detail ตัว R ตรงนี้ เนี่ยชอบตรงที่เขาแบบว่าออกแบบมาแล้วดูแบบเหมือนแบบ เป็นกระดาษแบบยับยับอะที่พับแล้ว นี่แล้วก็มีแบบ ตรงนี้ด้วย คือดูดีอะ แล้วเขาก็เลือกแบบวัสดุมาทำได้แบบว่าอืมรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนกระดาษจริงๆอะเป็นแบบแคนวาส อุ๊เพิ่งเห็นมีแบบตัว R เล็กๆตรงนี้ด้วย ก็แบบ Rose First Single Album มาเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่า จริงๆแหละ อืม ก็จะมี เป็นแบบ กระดาษ โอ้ เป็นรูป โอ้เป็นรูปนี้ ชอบรูปนี้ โอ้ เอ้า อ๋อ มันได้รูปเดียวสินะ อ้าว สองรูป
นี่ เป็นรูปนี้ กับ รูปนี้
เป็น โอ้ ชอบซีนเนี้ย แบบชอบรูปนี้ด้วย นี่ก็เป็นสติกเกอร์ อีก เป็น ดอกไม้ อ่า ก็เป็นจดหมาย คือชอบที่เขาแบบว่าเอากระดาษมาแบบ พับอะ แล้วก็แบบ เก็บของอะไรพวกนี้เอาไว้ข้างในอะ มันแบบมินิมอล มินิมอล พูดไม่ถูก นี่เป็น track เป็นเนื้อเพลงใช่ไหม ดู อันนี้กันดีกว่า เป็นน่าจะเป็น ปึ๊บ อู้ เป็น photobook ที่มีแบบ มี R ตรงนี้ด้วย Finger it out เป็นแผ่นซีดี ที่มีแบบ R ชอบความแบบวิบวับจัง มาดู photobook กันดีกว่า
โอ้รูปนี้คือแบบสวยมาก โอ้เปิดข้ามหรือเปล่า
ดีไซน์ดีอะแบบว่าดูแบบแทรกเนื้อเพลงหน้านี้ แล้วพอแบบมันอยู่ตรงเนี้ยมันดูแบบตัดกันพอดีอะดีจังก่อนอืมชอบรูปนี้ โอ้ ดูแบบเป็นฟิล์มฟิล์มพอมาถึงหน้าตรงนี้แบบเนื้อกระดาษดูเปลี่ยนไปละ ตอนแรกแบบว่าเป็นแบบดูด้านๆหน่อยปะนิดนึงอะมันอันนี้มันดูมันมันมันกว่า โอ้
ว้าวโอ้ดีจัง มันดูแบบไปด้วยกันอะ
หน้านี้เนื้อกระดาษกลับไปเหมือนหน้าแรกๆละหมดแล้ว
คือที่ชอบที่โรเซ่แบบว่ามีส่วนร่วมในการทำ photobook อันนี้ด้วย แล้วก็แบบน้องแบบ collage เองเล็งเห็นถึงความแบบตั้งใจใส่ใจมากแบบชอบมากเลย คือแบบเห็นแล้วแบบต้องมีอันเนี้ยคือต้องมีแหละ
เอาสติกเกอร์มาแปะสมุดเราดีกว่า หรืออันนี้ดีหรือนี้หรือนี้ อันนี้ดี อันนี้ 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 อันนี้
เจน เสร็จแล้ว นี่ก็คือผลสำเร็จ การแปะ จริงๆเราตั้งใจว่าจะแปะสติกเกอร์โซโล่ทุกคนให้ครบเต็มหน้าปก ก็ รออีกสองคน ไว้จะมาแปะให้ครบ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ ผิดพลาดตรงไหนก็ขอโทษด้วย อันนี้เราก็ลองอัดเล่นดูไว้ลง YouTube หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ
Look at me, I'm never coming down. I work my whole life just to get high, just to realize everything I need is on the, everything I need is on the ground.